ไปข้างหลังหน่อย
บอกให้คน
ไปกันต่อตรงนี้ครับผมจากพี่แอลกอฮอล์ประจำในช่วงนี้
ยาวไปไหนอ่ะ ไม่ยาวไปไหนคะคนได้ไปโอ้
คนสอนฝากหน้าเวทีหน่อยแล้ว กลิ่นหอมของเธอเย้ายวนชวนแฟนที่เห็นแล้วมีพลังหวังไว้ไม่รู้ว่าผ่านมาไม่นานก็ผ่านไปอีกหนึ่งในใจและเราคงต้องจากลาไม่รู้ว่าอีกไม่นานลาละ ก็แค่ลมพัดพาเธอลงเข้ามาอีก5 นาทีก็คงหมดเวลา รีบใส่เสื้อผ้าแล้วเราก็ลาจากไปว่าถ้าจะคงตอนละอ่อนวอนเธอได้ไหมไม่ต้องมีใครมารู้เรื่องของเราฉันจะเตรียมตัวยอมกินน้ำใจเขาและจะไม่เขาไม่ใช่ไม่ใช่
พร้อมแล้วก็พร้อมแล้วค่ะ กล้องออกเสร็จแล้วค่ะ
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรีคนดีอย่าหนีหน้าใครมาเถอะนะสามชื่นคนเออที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าคนใจสระบุรี มวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแฟเขาใส่เสื้อลายเราให้พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีแล้วเขารำจูที่แล้วก็หนุ่มเมืองเดียวมีอาจแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเดียวก็คอยคู่รำ
โดนทุกคนรูปหล่อ
มาแล้วน้องเคน
ไม่ใจดำ
รำพิเศษ
คอยลืมคำน้องแค่เลย
รำวงสระบุรีคนดีมีหน้าไกลมาเถอะนะสามจึงคนเออที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าคนใจสระบุรี ไม่น่าเชื่อว่าฝรั่งจะรำสวยขนาดนี้ มวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแฟนเขาใส่เสื้อลายเราให้พี่อายรำกับพี่ชายหน่อยพี่พระบาทคนดี
กินนะต้องนับแต่ดินเพราะคุณคิดถึงตายหมดคนขายนะไม่ยายยังอยู่จะให้หน้าดูต้องมีแก้มพ่อตา กูใช้ไม่หมด สิ้นปีกูใช้ไม่หมด
เอาไปก่อนก่อนจะเอา10,000
มีโพยมาแล้ว ชาชา วันนี้สุด เยอะเยอะ คุณแม่ครับผมจน10,000ผมเหลือทนไม่พอดิ้นรนให้คนขายลูกกิน
กราบลาแล้วละขอแถวลาจอแล้วไม่ขออ้อนวอนน้อง สิบ
ถ้าเป็นเคยแล้วต้องให้ผมกินนะต้องรับแต่ดินเพราะ
กินแล้วต้องทำงานจ้า
คนขายอันละไม่ยายยังอยู่จะให้หาดูต้องมีแก้มพ่อตา สวัสดีท่านชาวร้อยเอ็ดทุกคนครับ
ครับผม
ยินดีต้อนรับในช่วงหัวค่ำในช่วงแรกแบบนี้
ใช่แล้ว
แล้วก็สวัสดีสองสาวจากหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย
ยินดีต้อนรับสวัสดีนะครับผม โต๊ะหน้าเลยวันนี้จองโต๊ะหน้าไว้
งานการไม่ทำแล้ว เดี๋ยว หมื่นสิบหมื่นสิบหมื่นแม่ยิ้มระรื่นคงเลยลงคอ คุณพ่อรักเอิญแย่ คุณแม่รักผมจน10,000นี่ผมเหลือทนนะไม่ขอดิ้นรน
โอ้ยสวยมากเลย
โดน ไปหมดแล้ว
หันมานี่มั้ง อ้าวหันมาด้วย
นาฬิกาฉันไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย ฉันรวดใส่มา
พอเห็นเพื่อนแล้วนึกได้เลย
เอาเลย
ผ้าพันคอทุกอย่างหายทุกอย่างหายค่ะ เพราะว่ารีบวิ่งขึ้นรถหายหมดเลย
เต้นเลยเต้นเลย
ยืมเสื้อหน่อย
เต้นเต้นเต้น เต้นไป
เอาเขาบอกให้เต้นได้ยินไหม
จะเอารูปมา หันมาทางนี้หันมาทางนี้ หันมานี่ด้วยนะเออเออยังไงแหละโอเค โอเคโอเคโอเค เต้นเต้นเต้น จะเอาคลิปจะเอาคลิป หันมาจ้ะ เอาเต้นละ หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ จะเอาคลิปเลยเดี๋ยวจะลงเลย เดี๋ยวจะตัดต่อเลย เดี๋ยวจะตัดต่อให้ ตัดต่อตอนนี้เลยไง หันมาละ หันมานี่หันมานี่ หันมานี่ หันมานี่หันหน้ามานี่ โอเค เอาหันมา เอาเต้น นี่แหละสวย ทางนี้สวยหันมานี่ สวยมากเลย ไปอยู่ใกล้เลย โอ้ยสวยมากเลย
เป็นดาราเหรอ
แล้วเดี๋ยว ตอนหลวงจะมีเลี้ยงข้าว ได้อ่ะ ค่าเอง ใช่ค่ะ ไม่ต้องจ่ายค่าแต่งตัวแต่ว่าจะเลี้ยงข้าว งานนี้มีเลี้ยงข้าวทุกคนค่ะ เจ้าของคลิปข่าว
โทษนะ
เอาใน Messenger นี่ เนี่ย ภาพ หายจะเป็น เนี่ยเอาใน Messenger ในเฟซนะ นี่มันมีในอัลบั้มเลยนี่อัลบั้ม กำลังกาแฟ ถ้าพี่โน้ตจะต้องไปให้เพื่อน ถ้าพี่โน้ตจะต้องไปให้เพื่อน เพื่อนพี่โน้ตชื่ออะไรมั้งอะอ่านนี่เด็กๆบอกไอ้คนนี้ ไอ้คนนี้มันโฆษณา
โทษนะ โทษ
ออกเลยตอนนี้เอาแต่ตัวในพอ
แค่นี้เออแค่นี้ ยังไม่ถึง10 นาทีเลย
นะ
เออ
เดี๋ยวเลี้ยงข้าว เต้นเยอะๆเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรอ่ะ10 นาทีพออ่ะ เดี๋ยวจะตัดแล้ว เดี๋ยวจะให้เปิดในรถไง ตัดต่อแล้วเปิดในรถเลย สวยอ่ะ
ย้อนรถบ่มีน้ำมัน
ไปเราเจอไก่ส้มดีกว่า <laughs> เร็วเร็ว ทุกคนทุกคนทุกคน เราจะเรียกปืนเราล่ะ แอบ ไม่ใช่ YouTube ลงใน ไม่ใช่ก็ ทำบัตรไอ้นั้นไปแล้ว ทำบัตรไอ้นั้น อยู่ <laughs> อยู่ไหนอะ ยึดแบน ฮะ จัดการหมดแล้ว ไม่ใช่เที่ยตรงนู้น ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เขาให้บัตรมาแล้ว เข้าใจ โอเค